โครงการประกันรายได้ชาวสวนยางระยะที่ 2 พร้อมอีก 4 โครงการรายละเอียดเป็นยังไงนั้นตามไปรับฟังกันค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับเราคนกระจายข่าวนำข่าวสารดีๆมากระจายเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางภาครัฐ ทางเรายินดีนำมากระจายให้ทุกท่านได้รับรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 พร้อมอีก 4 โครงการขนานวงเงินกว่า 10,042 ล้านบาท ประกันรายได้ยาง 3 ชนิดคือ 1. ยางแผ่นดิบคุณภาพราคา 60 บาทต่อ 1 กิโลกรัม 2. น้ำยางสด DRC 100% ราคา 57 บาท 3. ยางก้อนถ้วย DRC 50% ราคา 23 บาทต่อ 1 กิโลกรัม ปริมาณผลผลิตยางที่จะประกันรายได้ ผลผลิตยางแห้ง DRC 100% ไม่เกิน 20 กิโลกรัมต่อ 1 ไร่ ผลผลิตยางก้อนถ้วย DRC 50% ไม่เกิน 40 กิโลกรัมต่อไร่ และสำหรับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนะคะ จะต้องขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย สวนยางเปิดกรีดอายุ 7 ปีขึ้นไป ไม่เกิน 25 ไร่ต่อราย สัดส่วนแบ่งรายได้ระหว่างเจ้าของ 60% คนกรีดยาง 40% ระยะเวลาโครงการเดือนกันยายน 63 ถึงเดือนกันยายน 64 และยังมีอีก 4 โครงการคู่ขนานตามมติคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติครั้งที่ 1/2563 1. โครงการสนับสนุนสินเชื่อเป็นเงินลงทุนหมุนเวียนแก่ผู้ประกอบกิจการไม้ยางและผลิตภัณฑ์ รัฐชดเชยดอกเบี้ยร้อยละ 3 ต่อปี ไม่เกิน 600 ล้านบาท และค่าบริหารจัดการโครงการ 4 ล้านบาทตั้งแต่เดือนตุลาคม 63 ถึงเดือนกันยายน 65 2. โครงการพัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรกรเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายาง และโครงการสร้างมูลภัณฑ์การชมรักษาเสถียรภาพราคายาง ธ.ก.ส.ขยายเวลาชำระคืนเงินกู้ออกไปเป็นวันที่ 31 ธันวาคม 66 รวม 898.76 ล้านบาท โครงการที่ 3 นะคะ โครงการสนับสนุนสินเชื่อประกอบการผลิตภัณฑ์ยาง วงเงินเดิมคงเหลือ 10,961.80 ล้านบาท และโครงการที่ 4 โครงการสนับสนุนสินเชื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนแก่ผู้ประกอบกิจการยาง วงเงินเดิม 20,000 ล้านบาทตั้งแต่มกราคม 63 ถึงธันวาคม 64 เพิ่มรายได้และสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางในช่วงระบาดของโควิด -19 ครอบคลุมเกษตรกรชาวสวนยางกว่า 1.8 ล้านราย และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่คนกระจายข่าวนำมากระจายในวันนี้นะคะสำหรับโครงการประกันรายได้ชาวสวนยางระยะที่ 2 หากมีความคืบหน้าอย่างไรนั้นทางเราคนกระจายข่าวจะรีบนำมากระจายในโอกาสหน้า ขอขอบคุณ FC ที่ติดตามรับฟังและรับชมนะคะ FC ใหม่อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งสั่นไว้นะคะ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราคนกระจายข่าว วันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ